พี่เจฟขาวกับโปรเจกต์นี้อะไรยังไงครับโปรเจกต์นี้
ครับผม ก็ Happy Ending ครับผมวันนี้ก็คือเป็นวันที่ปล่อย Pilot วันแรกเนาะแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ผม
อืม
produce เอง แล้วก็ทำเข้าไปลงในทุก
อืม
part เองด้วยครับ
เออเล่าหน่อยจุดเริ่มต้นของการทำซีรีส์นี่มันคืออะไรยังไงครับ
เอ่อจริงๆจุดเริ่มต้นผมผมมาจากการที่ผมแบบอยากทำซีรีส์อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็จริงๆ Studio On Saturn เนี่ยตอนตั้งมาตอนแรกก็คือแบบมีไอเดียนี้อยู่แล้วเลย
อืม
แล้วพอวันหนึ่งรู้สึกว่าทีมเราพร้อมแล้วที่จะทำแบบซีรีส์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากทำตอนเนี้ยก็เลยเริ่มเขียนอะไรขึ้นมาก่อน โดยที่พล็อตเรื่องเนี่ยมันมาจากทีมเขียนผมด้วย แล้วผมก็เอามาตรงนั้นอ่ะแล้วก็มา
อ่า
expand ต่อ
อืม
ประจวบเหมาะกับเจอพี่ไม้พอดี ซึ่งพี่ไม้ทำซีรีส์พอดี
อืม อืม
เอ่อเรื่องเรื่องแวมที่วันที่สิบแปดนี้เนาะครับผมอะไรทำไมทำปากหยุบหยิบ
เปล่าไม่มีอะไร
<laughs> เออนั่นแหละครับผมก็เลยชวนพี่ไม้มาอะไรเงี้ยผมก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเรา cross over กันผมไปเล่นให้พี่ไม้พี่ไม้เล่นให้ผมอะไรเงี้ย
เออ
ใช่แล้วก็แบบเริ่มแบบดึงตัวละครนู้นนี่นั่นมาอะไรเงี้ย
เออเออคือมันทุกอย่างมันจะลงตัวอยู่ในช่วงเวลาณจุดนี้เออเออ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะไหมล่ะคะได้ร่วมงาน
พี่ไม้ล่ะคะเออ
ครับ
barter กันเรียบร้อย
ก็ barter กันมาเรียบร้อยครับผมเลยเกิดเป็นโครงการเอ่อนักแสดงแลกเปลี่ยน
เออ และเปลี่ยน เลย
ครับผมก็เจฟก็มาบอกว่าเออเนี่ยมีโปรเจกต์นี้นั่นนี่นู่นมาขายเราเราก็แบบอ่าได้ทีแล้วเขาเปิดแล้วเราก็แบบอ่าไม่ได้แล้วเราก็มีของเราเราก็โชว์ให้เขาดูพี่ก็มีอ่าถ้างั้นเราอ่า
เออ เออ
มาเล่นให้พี่แล้วก็พี่ไปเล่นให้น้องอะไรอย่างงี้ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อีกสองนักแสดงคือเจฟเลือกบาร์โค้ดกับโจลินเพราะว่าอะไร
ใช่ จริงๆคือเขาเหมือนแบบเวลาผมเขียนตัวละครมันจะอย่างเงี้ยคร่าวๆใช่ไหมฮะแล้วผมเจอใครปุ๊บผมจะมองเห็นตัวละครตัวนั้นอะ เป็นตัวนั้นเลยอะไรเงี้ยอย่างทีมอย่างเงี้ยทีมเห็นโจลินทีมบอกว่าต้องเป็นโจลินเลย
เพราะเพราะว่า
แล้ว คือมันมันหมดทุกทุกอย่างเลยโจลินเป็นคนมี character มากแล้วก็มันมันมีความเท่มีความสวยความเท่อะไรบางอย่างบอกไม่ถูกอะที่ที่อยู่นะอ๋อ
จริงไหม จริงไหมจริงไหมจริงไหม
เก็บคำชมคืน <laughs> เราเลยเรา
อ่าก็คือตามกัน
จริงๆผมรู้สึกว่าเขาเหมาะเหมาะในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยส่วนตัวบาโค้ดเนี่ยผมด้วยความที่แบบทำงานมาด้วยกันอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่เราทำงานกับน้องรู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็เหมือนน้องจะเข้าใจสิ่งที่เราคุยซึ่งคนส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว
อ่าเออ
อ่าเพราะเข้าขากันดีครับ
อันนี้ <laughs> ครับผม
คือเรารู้จักกันมาสามปีได้แล้วเนาะ
สามปีแล้วใช่ก็แล้วแล้วผมรู้สึกว่าพออ่านตัวละครตัวนี้ไปแล้วรู้สึกเฮ้ยมันเหมาะกับบาร์โค้ดเหมือนกันนะเนี่ยก็เลย reach out ไปแล้วก็บอกว่าเออบาร์โค้ดสนใจไหมบทเนี้ยลองลองแบบมาดูไหมอะไรเงี้ยก็บาร์โค้ดก็แบบตอบรับ
ใช่ สนใจครับ
อ่ะบาร์โค้ดเป็นไงคะความ เข้าถึงยากง่ายของเรา
ฮะเข้าถึงยากง่าย
หมายถึงว่า
เออ
หมายถึงว่าความเป็นเราแหละมันโดนใจพี่เจฟเพราะว่าเราก็คุ้นกันนะเนาะคิดว่าเราถ่ายทอดบทนี้ได้แน่นอน
อ๋อ
บทแบบลึกลับ
อันนี้คือถาม
ถามถามถาม
ถาม
มันเป็นเออไม่ถาม
ถาม
คืออ๋อ
มันเป็นยังไงบ้างเออใดๆเออจอย
โอเคโอเคได้คือ ก็รู้สึกว่า เข้ากับผมมากๆจริงๆแล้วผมสามารถเล่นบทอะไรก็ได้เลย ครับคือเพราะว่าพี่เจมส์เนี่ย แค่แบบแค่ชวนมาเราก็ตอบตกลงแล้วเพราะว่ารู้สึกว่า เราทั้งสองคนน่ะรู้จักกันมานานแล้วก็ที่สำคัญน่ะเราสนิทกันด้วยพี่เจมส์เป็นคนที่คอย แบบ คอยปรึกเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็บอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ผมก็แบบจริง ๆ ไม่ได้เห็นบท แล้วผมก็ตอบตกลงไปแล้วด้วยครับ
อืม
อ่ะโจลิน
ครับผม
โจลินแล้วคะเออ
ลูกสาวเหรอคะแบบเขินเหรอลูกหรือไง
ค่ะ เราตื่นเต้นค่ะ ไม่ค่อยชินเลยค่ะ ปกติหันไปจะเป็นหกสาวค่ะตอนนี้
หกสาวนี่มัน
ก็เป็นนะครับ
ก็เป็นไง
เป็นสามหนุ่ม
เป็น
อ๋อเป็น
แล้ว
นะครับใช่
ได้ ฮอตชูฮอต
ฮอต
ฮอต
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
พอได้นะเอาดีๆ
เปลี่ยนเคมีการสัมภาษณ์นิดนึงดูซีเรียสไปอ่ะ
ได้
เออเป็นไงการพลิกของเรามาเป็นนักแสดง
มาต่อ เออ
บาทดาราสาวอ่ะ
บ้างอืม
ค่ะ ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ไมค์กับบาร์โค้ดด้วย แล้วก็กับพี่เจฟก็เคยร่วมงานในฐานะศิลปินมาก่อนเป็นครั้งแรกที่ได้มาแสดงร่วมกันนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่า พี่เจฟเนี่ยผลงานเขาแต่ละอย่างก็คือ masterpiece หมดเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในผลงานชิ้นนี้ค่ะ
พี่เจฟว่าเราลึกลับเราลึกลับไงลูก
ลึกลับเหรอคะลึกลับเห
เออ
ดูเท่อะ
รอคะ
ลึกลับผมไม่ character แบบมี
อ่
น่า
ความแบบ
า
ค้นหา
น่าค้นหา
หรอ
อืม
หรอ
ยังไงบ้าง
ใช่เพราะว่าชอบหายไปชอบหายไป
ซ่อนซ่อนไม่หา
ทำไม
เออ
ไปไหน
ไปเหรอ
ชอบแวบไปนิดนึง
น่าค้นหา
อืม
ซ่อนไม่หาซ่อนไม่หาเอ้ย
เฮ้ยอืม
เออ
โอเคโปรโมท
อะไรขายเพลง
แล้วหา
เพลงนิดนึง
เฉย
ยังไงโจโจลินคิดว่าเราแบบมีความ
เจอยัง
น่าค้นหา
น่าค้นหายังไงบ้าง
อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่หนูว่าในซีรีส์น่าจะเห็นได้ชัดค่ะยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะ
เออ เออ
อันนี้คือ หลุดกลัว
โยนแล้ว
spoil กลัว spoil
ขอขอชมโจลินนิดนึงคือการแสดงแบบสุดๆมากเลยครับคือคนหน้ากองแบบตกใจมากว่าน้องแบบอยู่ดีๆแบบมันต้องเป็นฉากที่ยิ้มไปด้วยแล้วก็น้ำตาไหลอ่ะ
นี่คือโยน spoil ครับ อืม
เออมันเป็นฉากที่แบบต้องบิวตัวเองเก่งมากแล้วก็จริงบีไม่ได้เยอะเหมือนเขาทำการบ้านมาดีแล้วด้วย
ค่ะ
ครับ อ่ะแล้วแล้วแล้วบอสพอจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้บ้างคะ ที่แบบ
มันมันจะ spoil ได้ไหมล่ะเออเรื่อง
ใช่เออ
คือคือหลักๆแล้วคือจะเป็นตัวละครตัวร้ายในนิยายที่หลุดออกมาเจอกับ
เนี้ยเออค่ะ ค่ะ
อ่า anti-fan ของนิยายเรื่องนี้
อืม
ใช่ใช่ครับ
ใช่แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นอ่ะ
อย่าหลุดนะ
<laughs> สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะต้องไปดูว่ามันอะไรแต่ว่า
เออ
อย่างเราจะได้เห็นเนี่ยสมมุติว่าอาโจลินเป็นตัวประกอบในนิยายเรื่องนั้นนี่เป็นพระเอกในนิยายเรื่องนั้นนี่เป็นตัวร้ายในในนิยายเรื่องนั้นแต่คนนี้เป็นคนเดียวที่เป็นนักเขียนที่อยู่ในโลกความเป็นจริงเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นตัวละครแต่เราจะมาเจอกันได้ยังไงอะไรเงี้ยต้องรอดู
อืม ครับ อืม เออ
อ่ะอันนี้คือห้ามห้ามแพร่งพรายความลับเด็ดขาดบอกทุกคน
พี่ๆอย่าไปบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะเออ
ครับผม
แหม
เออ
กล้องเต็มเลย
กล้อง
ไม่จริงๆทุกทุกอย่างลงตัวแล้วแต่ด้านของผู้กำกับทำไมถึงเลือกพี่ๆสองคนนี้มาเป็นผู้กำกับเพลง
จริงจริงพูดตรงๆเลยก็คือผมอะ เริ่มรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้อะก็จะตอนเจอเขาเนี่ยแหละ เพราะว่าเราทำอะเราเรารู้สึกว่ายังยังหาคนที่เคมีตรงกันไม่ค่อยเจอแล้วมาเจอพี่พี่จีนทำแบบตั้งแต่ตัวที่เป็น
เออ
announce concert special number eight ที่เป็น
อ่า
Asia Tour แล้วพอทำมาเรื่อยๆรู้สึกว่าเออเข้าขา
อืม
มันทำได้แน่นอนอะไรเงี้ยมันแบบทำสเกลนี้ได้แน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยแบบชวนกันมาทำ
อืมอืมถูกเนาะ
แล้วตอนนี้เจฟต้องบอกว่าเป็นบอสแล้ว เขาเรียกอะไรลูกบอสหรือเรียก
ท่านผู้บอก
เรียกผมว่าเจฟซาเตอร์เรียกผู้จัดผมก็ยังไม่ชินผมรู้สึกเขินอะไม่รู้อะไร
เออ
เออ
แต่เราทำหมดเลยอะเราเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ผมเรียกเรียกผมเหมือนเดิมก็พอครับผมเจฟซาเตอร์ครับ
บอส
อ่า
เออ ไม่เอาเขาเขิน
เฮ้ยท่านประธาน
อ่า หลบหลบหลบเขิน
เอาไปทำบริษัท
ครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลบหลบ
แต่ว่าเจฟก็คือ
โตละ
คุณผู้จัด
ควักกระเป๋าลงทุนเต็มที่ไหมคะแบบ
ครับ
เขาใช้คำว่าควักกระเป๋าลงทุนเต็มที่
ก็เรียกว่ากระเป๋าแบนครับผม
หมดเนื้อหมดตัวเลยเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อไม่
คือผมอยากทำให้มันถึงในเชิง production ด้วยเพราะว่า ผมไม่อยากให้มันอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆถ้าสมมติว่าลงทุนแล้วมันได้ถึงอย่างจริงๆเราเปิดกองแค่สองวันเราเพิ่มมาเป็นสามวันเพราะว่าเราอยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วรู้สึกว่าเออทุกๆ beat ทุกๆสิ่งที่ใส่ไปในหกนาทีเนี้ยแม่งโคตรดีอะไรเงี้ยต้องรู้สึกแบบนั้นก่อนถึงจะปล่อยออกมาให้คนอื่นได้ดู
ใช่ใช่
ก็เลยเรียกว่าละลายซับกันนิดนึงครับผมก็ทำงานเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะรับงานคอนเสิร์ตนี้เยอะนิดนึง <laughs> ครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นแบบฝันที่มาไวมากฝันที่เป็นจริงฝันที่ไม่เคยฝันแต่ฝันก็มาแล้วแบบนี้
ฝันของเจฟ เอามามามา
อ่าอ่า
มามาเร็วกว่าที่คิดไปเยอะเลย
ฝัน
อ๋อ
เพราะว่าผมเป็นคนชอบดูซีรีส์ชอบดูหนังมาก
อ่า
แล้ววันหนึ่งได้มาทำจริงๆเงี้ย
อืม
โอ้เราเรียกว่าเราแบบ crazy กับมัน obsessed กับมันมากเข้าไปอยู่ในทุกๆฉากทุกๆบทดนตรีก็คือแบบ
อืม
เสร็จงานใช่ไหมสมมติมีงานอะไรเงี้ยช่วงเย็นผมก็นั่งกลับไปทำสกอร์ทำสกอร์เพลงอะไรเงี้ยอยู่ตลอด
อืม
ค่ะ
เยี่ยม
ว่าจะได้ดูเป็นรูปเป็นร่างกันตอนช่วงไหนคะฝากบอกแฟน่
เอ อผมว่าน่าจะเป็นช่วงปีหน้านั่นแหละแต่อาจจะไม่ได้เป็นช่วงปลายปลายปีหน้าคิดว่าอยากให้มันอยู่ในช่วงช่วงกลางกลางกลางปีหน้า แต่ว่าเราจะซีเรียสกับ pre-production นิดนึง
ๆแต่บอสงานเยอะมากเลยคอนเสิร์ตด้วยเดี๋ยวจะไปร่วมกับพี่ไม้เราเราว่างเราเราแบบ
ผมก็
คิวได้เนาะคิวได้เนาะ
เราแบบคิวเรานอนกันตอนไหน
จริงๆตอนคุยพี่ไม้พี่ไม้ผมบอกพี่ไม้พี่ผมมีคิวเท่านี้เพราะว่าผมมีซีรีส์ตัวเองด้วยพี่พี่โอเคจริงเหรอพี่บอกว่าตอนแรกอยากไปเป็น cameo ด้วยซ้ำเพราะว่ารู้สึกไม่รู้ว่ามีคิวครบอะ ใช่
เออ
แต่พี่ไม้ก็บอกว่าเออแบบมาเถอะแบบเราบทนี้มันสนุกอะไรเงี้ยเออผมก็อ่านว่า
พี่ไมค์จะพูดอะไร
เจ็บพี่พี่ลงไปแล้วนะ พี่ถอยไม่ได้นะ
เพราะพี่พี่พี่ไม้ก็ละลายซับของตัวเองไปเหมือนกัน
เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องรอดูวันที่สิบแปดครับผม
อ่า
เอ
ค่ะอ่ะ
ฮะ
ออ่ะ
สองท่านมั่นใจเนาะเรื่องนี้ปังแน่เนาะบาร์โค้ดกับโจลินนะลูกเนาะ
อ๋อแน่นอนครับคือมั่นใจในทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่เจฟพี่ไม้พี่โจลินหรือว่าทีมงานทุกๆคนคือพวกเขาแบบตั้งใจมากๆแล้วก็อยากที่จะทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดครับผมสังเกตได้จากกระเป๋าตังค์พี่เจฟนะครับแบน
เออ
เออ
ครับผมถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
ก็มีใครก็โอนมาแบบตามจิตศรัทธา
เอ้ย
สิบบาทยี่สิบบาท
ขึ้นอยู่กับโค้ดเนาะ
โดเนทแล้วอ่ะ
เออ
โดเนทละอาโจลีน
อาโจลินลูกสาวถูกไหม
ค่ะหนู ส่วนตัวคือขนาดเป็นนักแสดงยังชอบขนาดนี้หนูว่าคนที่ได้ดูจริงๆน่าจะชอบมากๆค่ะแค่ตัวบทคือมีแค่ตัวหนังสืออะยังรู้สึกว่ามันจะออกมาได้ดีมากๆค่ะหนูก็เลย ว่ามันจะเป็นผลงานชิ้นเอกของพี่เจฟแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะ
เอาผมว่าของทุกคนแหละ ครับผม
อ่ะอ่ะอ่าท้ายสุดเลยเจมส์ฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็ทุกภาคส่วนเลยสปอนเซอร์เลยลูกขอบคุณขอบคุณเลยลูก
ครับผม ครับผมก็จริงๆฝากขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยอย่างแรกเลยก็คือให้เกียรติมาร่วมงานครับผมแล้วก็ขอบคุณ partner ทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่มาให้กำลังใจครับผมแล้วก็ผมหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบมัน เอ่อเข้าถึงทุกคนแล้วก็ผมอยากให้มันดูง่ายนะ ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นดูแบบเป็นหนังผีหรือเปล่าเป็น thriller หรือเปล่าจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่า thriller romance แล้วก็เป็นแฟนตาซีมันจะมี มันจะไม่มีแบบเครียดไปทุกตอนเลยอะไรเงี้ยมันจะมีความ comedy ด้วยอะไรเงี้ยอยากให้มันดูง่าย แล้วก็เข้าถึงทุกคนไม่ว่าจะเป็น gender ไหนไม่ว่าเป็นอายุไหนก็อยากให้มันดูง่ายสำหรับทุกคน เพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยครับผม Happy Ending แล้วก็ฝาก cast แล้วก็ทีมงานพวกเรา Studio Saturn ไว้ด้วยครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อินเสิร์ตหน่อย